เพราะท่านปัญจวัคคีย์ก็ออกมาจาก ตระกูลที่สูงส่งนะ เป็นพราหมณ์ชั้นสูง เป็นลูกของพราหมณ์ชั้นสูงคืออย่างนี้นะครับ ตอนที่พระกุมารประสูติใหม่ๆก็จะมีพิธี ตั้งชื่อนะมีการดูลักษณะกันนะว่าจะต่อไปจะเป็นคนอะไรยังไง เชิญพราหมณ์ผู้ชำนาญในเวท แปดคนมาให้ดู พราหมณ์เจ็ดคนที่เหลือทำนายพระโพธิสัตว์เป็นสองคติ ว่าถ้าหากว่าอยู่ครองเรือนแล้วก็จะเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ครองทวีปทั้งสี่แต่ถ้าออกบวชแล้วก็จะสำเร็จเป็นพระพุทธเจ้า เฉพาะท่านโกณฑัญญะ ซึ่งเป็นพราหมณ์หนุ่มน้อยคนเดียวเท่านั้น ทำนายคติเดียวว่าออกบวชแน่นอนสำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าแน่นอน ทีนี้พอท่านโกณฑัญญะท่านเห็นอย่างนี้แล้วท่านก็ตั้งใจไว้เราจะออกบวชตามพระโอรส ก็รอเวลาอยู่ พอทราบข่าวว่าพระโอรส เสด็จมหาภิเนษกรมออกบวชแล้ว ก็ทิ้งสมบัติออกบวชตามทันที แล้วไปประพฤติธรรมร่วมกัน ทรมานกายลำบาก ไอตอนที่จะออกบวชนะก็ไปชวน พราหมณ์ที่เหลือปรากฏว่า ตายกันไปแล้วเป็นส่วนมาก เพราะว่าแก่เท่ากันแล้วแต่โกณฑัญญะเนี่ยยังหนุ่มสมัยนั้น แล้วก็ไปชวนลูกเขาแทน ลูกชายเขาแทนไปออกบวช มีคนสมัครใจติดตามไปแค่สี่นอกนั้นขออยู่ครองเรือน ก็เลยรวมกันเป็นห้าทั้งท่านโกณฑัญญะ เป็นอย่างนี้ ท่านเหล่านั้นท่านปฏิบัติอัตตกิลมัฏฐานุโยคมาแล้วพระพุทธเจ้าเลยต้องยกตัวอย่างอย่างนี้ว่ากามสุขัลลิกานุโยคมันก็ไม่ใช่อัตตกิลมัฏฐานุโยคก็ไม่ใช่นะ ทางอันนี้ต่างหากอริยมรรคมีองค์แปดต่างหาก นี่แหละเป็นทางให้ถึงอมตะ นิพพานได้ ท่านทั้งหลายเหล่านั้นฟัง มันมีส่วนเกี่ยวข้องกับท่าน ท่านก็ เข้าอกเข้าใจ ถ้าไปยกตัวอย่างอย่างอื่น เช่นว่านับรูปประคำมันไม่ใช่นะ เอ้ยทำอย่างนั้นก็ไม่ใช่นะ อย่างนี้ก็ไม่ใช่อย่างที่ปฏิบัติกับสมัยนี้ ท่านเหล่านั้นท่านไม่ทำอยู่แล้ว ท่านไม่ทำอยู่แล้วท่านฟังแล้วท่านจะกินใจอะไรท่านนักหนาล่ะ ต้องบอกว่าที่ทรมานร่างกายทำนี่เนี่ยมันไม่ใช่อย่างนี้มันชัด อ๋อไม่ใช่ ทีแรกก็ไม่เชื่อนะแต่พระโพธิสัตว์ ก็เลย ตัดเท้าความไปถึงอดีตว่าคำอย่างนี้เคยพูดมาก่อนไหม อ่าท่านเหล่านั้นบอกว่าไม่เคยบอกว่า แล้วคราวนี้มาพูดเอาคราวนี้ แล้วท่านจะว่าเป็นคำไม่จริงได้กระไร อันนี้โอพระโพธิสัตว์พูดจริง ตั้งแต่คบกันมานะขึ้นชื่อว่าวาจาที่เป็นสองไม่มีแก่ท่านผู้นี้เลย เออ ก็เกิดเชื่อก็ดินดีจะฟังธรรม เป็นอย่างนี้ แต่ขอให้ทราบว่า ถ้าว่าโดยหลักกันนะครับ ความเป็นมัชฌิมาปฏิปทาอยู่ที่ข้อปฏิบัตินั้นเป็นไปเพื่อละโลภะและโทสะ กามสุขัลลิกานุโยคเป็นตัวอย่างของโลภะ อัตตกิลมัฏฐานุโยคเป็นตัวอย่างของโทสะ พวกหนึ่งเห็นว่าโลภะดี โลภะดีคืออะไรโลภะ ก็ความรื่นเริงความเบิกบานความสบายใจ เพราะคำว่าโลภะท่านไม่ได้ใช้ความหมายอย่างเราเราหนูนะ แต่หากินกันพอประมาณเลี้ยงเนื้อเลี้ยงตัวอย่างนี้ไม่โลภไม่โลภะ แต่ถ้าหากว่าตีสองตีสามแล้วก็ยัง ไม่หยุดไม่หย่อนอย่างนี้โลภอยากได้เงินเยอะแยะไม่ใช่อย่างนั้น ความเพลิดเพลินความรื่นรม ความเห็น สุขในอารมณ์ทั้งหลาย ภาพที่เห็น เสียงที่ได้ยินเป็นต้นอย่างนี้โลภะทั้งสิ้น ความพออกความพอใจความสบายใจ ถ้าโทสะก็เหมือนกันไม่จำเป็นว่าจะต้องไปโกรธคนนั้นคนนี้คนโน้นเพียงแต่ความหงุดหงิดความหงุดหงิดความไม่สบายใจความไม่รื่นรมใจก็ชื่อว่าโทสะแล้ว ไอ้ที่ไปโกรธคนนั้นคนนี้คนโน้นก็เกี่ยวกับว่าโทสะนั้นมันหยาบขึ้นก็เท่านั้นเอง นี่เป็นอย่างนี้ถ้าไปเพื่อละโลภะและโทสะแล้วก็เป็นมัชฌิมาปฏิปทา พวกกามสุขัลลิกานุโยคนะเขาเรียกว่าเป็นพวกมีอัธยาศัยไปในโลภะ ไม่เห็นโทษของโลภะ กลับไปเห็นว่านี่แหละ นำมาซึ่งความสุขความสวัสดี เพราะฉะนั้นปฏิปทาของเขาที่เขากำหนดจึงอิงโลภะ เอาโลภะ มาละทุกข์ คนเห็นโลภะเห็นคุณของโลภะย่อมเห็นโทษของโทสะ แน่นอนเพราะว่าเป็นปฏิปักษ์กัน โลภะน่ะยินดีโทสะน่ะยินร้าย ก็เลยปฏิบัติกามสุขัลลิกานุโยคเพื่อจะให้เกิดความเพลิดเพลินความรื่นรมยิ่งยิ่ง ไอ้จิตใจที่ขุ่นมัวไม่รื่นรมไม่เบิกบานด้วยอำนาจโทสะจะไม่เกิดขึ้น ส่วนพวกอัตตกิลมัฏฐานุโยคท่านเรียกว่าพวกมีอัธยาศัยในโทสะ พวกนี้เห็นคุณของโทสะเห็นโทษของโลภะ เห็นว่าโลภะนี่เองเป็นต้นตอของความทุกข์ ผิดหวังเอ่ย เสียอกเสียใจเอ่ยก็มาจากไปเที่ยวชอบไปเที่ยวรักไปเที่ยวพอใจอะไรอะไร ถ้าหากเราปราศจากความรักความพอใจสิ้นเชิงทุกข์ทั้งหลายก็จะไม่มีแก่เรา พวกนี้คิดว่าถ้าหากว่าทรมานร่างกายลำบากจนถึงที่สุด ไอ้ระหว่างที่ทรมานอยู่นะครับ กายมันเป็นทุกข์กระสับกระส่ายใจมันจะเกิดความรื่นรมเบิกบานขึ้นมาไม่ได้ เป็นเครื่องส่อแสดงว่านี่เป็นวิธีการละโทสะ แน่นอน ทรมานไปจนถึงที่สุด ทุกข์แล้วทุกข์อีกว่างั้นจนในจุดว่าถึงที่สุดแห่งทุกข์คือพระนิพพานไปจนได้ เอาคิดอย่างนี้นะ ตกลงว่า พระพุทธเจ้าไม่ทรงเห็นด้วย เพราะฉะนั้นที่ท่านบอกว่าอริยมรรคมีองค์แปดเป็นมัชฌิมาปฏิปทาเพราะว่าอริยมรรคมีองค์แปดกำจัดมันทั้งโลภะมันทั้งโทสะนั่นเอง เหมือนอย่างที่พระสารีบุตรพูดไว้นะ โลโภอาวุโสเอโกอันโตโทโสเอโกอันโต อัตถิมัชฌิมาปฏิปทาโลภัสสะจะโทสัจจะปหานายะ ไสยะทีตังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะอย่างนี้เป็นต้นนะแปลว่า ท่านผู้มีอายุทั้งหลายโลภะก็เป็นส่วนข้างหนึ่งโทสะก็เป็นส่วนข้างหนึ่ง มัชฌิมาปฏิปทาที่เป็นไปเพื่อละโลภะและโทสะมีอยู่เป็นเครื่องสร้างจักษุเป็นเครื่องสร้างญาณ นะมัชฌิมาปฏิปทานั้นเป็นไฉนได้แก่อริยมรรคมีองค์แปดนี้นั่นเอง คือสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะ เป็นต้นจนกระทั่งถึงสัมมาสมาธิ เห็นชัดว่าเป็นมัชฌิมาตรงที่ละโลภะกับโทสะ ท่านทั้งหลายลองเอาไปประยุกต์กับชีวิตธรรมดาของท่าน ก็พอจะประยุกต์ได้สักส่วนหนึ่งเอาไปใช้ได้สักส่วนหนึ่ง แต่ว่าไม่ถึงกับทำให้สิ้นกิเลสอะไรหรอกนะเพียงแต่ว่าให้เกิดความสวัสดีกันละไปได้เป็นครั้งเป็นคราว นั่นก็คือว่า มันมีอคติอยู่สองพวกฉันทาคติ โทสาคติ ถ้าเกลียดเขาอย่างนี้ก็มองเขาไปในด้านลบ ถ้าชื่นชมเขาก็มองเขาไปในด้านบวกมันก็มีแต่โลภะกับโทสะ ไอ้ความยุติธรรมที่จะจัดการกับสังสมฝ่ายให้เกิดความยุติธรรมก็เกิดไม่ได้มันก็จะมีการเหลื่อมล้ำว่าปฏิบัติกับอีกฝ่ายหนึ่งดีกว่าอีกหนึ่งอีกฝ่ายหนึ่งฝ่ายไหนที่ตัวมีไอ้อะไรนะ ฉันทาคติ ลำเอียงเพราะรัก อันนั้นก็จัดการให้เขาดีไป สวัสดีไปแต่ฝ่ายที่ตัวเองไม่ชอบ มีโทสาคติ อันนั้นก็ ทำไม่ดีกับเขาไป มันเป็นอย่างนี้ก็เรียกว่าเกิดสองมาตรฐาน เออนี่เป็นอย่างนี้นะครับ <laughs> ก็โลภะโทสะทีนี้ถ้าหากว่าไม่ทำอย่างนั้นนะครับ ไม่อิงอาศัยทั้งโลภะและโทสะก็เป็นอันว่าใช้ได้ อย่างนี้แหละเขาเรียกว่าสายกลางนะครับ อะไรนะ โมหะกำลังจะพูดแหมดีจังเลยครับ ดีไม่ดีจะลืมไปซะนะ อ่ะพูดต่อไปได้เลย ทีนี้ละโลภะละโทสะกันได้ตรงไหน เรายินดีชอบใจ เราขุ่นเคืองไม่พอใจเป็นเพราะเราไม่รู้ความจริงของสิ่งนั้น ความไม่รู้ความจริงนี่เขาเรียกว่าอวิชชา ว่าโดยตัวสภาวะธรรมก็คือโมหะนั่นเอง เพราะโมหะแปลว่าความไม่รู้ ถ้าหากว่าท่านทั้งหลายรู้ตามความเป็นจริงเสีย ว่า จะเป็นยังไงก็แล้วแต่สิ่งนี้คนชื่นชมสิ่งนี้ไม่ชื่นชม ยังไงยังไงก็เท่าเทียมกัน เกี่ยวกับว่าไม่เที่ยงด้วยกันเป็นทุกข์ด้วยกันเป็นอนัตตาด้วยกันเขาเรียกว่าประกอบด้วยไตรลักษณ์ ไอ้ปัญญาที่เห็นไตรลักษณ์เนี่ยเป็นสัมมาทิฏฐิในเบื้องต้นนะ สัมมาทิฏฐิในเบื้องปลายที่เป็นอริยมรรคในเห็นอริยสัจกันไปเลย ไอ้เบื้องต้นต้องเห็นไตรลักษณ์ ว่าไม่เที่ยงว่าเป็นทุกข์เป็นอนัตตา กำจัดความไม่รู้เสีย ถ้าเราไม่เกิดความรู้อย่างนี้ เราก็จะรู้โดยประการตรงข้ามว่ามันเที่ยงบ้างมันเป็นสุขบ้างเป็นอัตตาบ้าง หรือว่าแม้ว่างามบ้าง การเห็นอย่างนั้นเป็นเหตุให้เรายินดีพอใจ ดินดีพอใจนะก็เป็นตัณหานั่นแหละ ตัณหาก็เป็นสมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์ ทำให้เราต้องมีชาติความเกิดชราความแก่อะไรเป็นต้นกันต่อไปอีกไม่รู้จักจะสิ้นสุด แต่ในเวลานั้น จะมาบอกท่านทั้งห้าว่า ท่านต้องกำจัดโมหะอย่าข้องแวะโมหะนะ เขาไม่รู้เรื่อง เพราะว่า สมัยก่อนหน้าที่พระพุทธเจ้าจะทรงอุบัติเกิดขึ้นในโลก กิเลสสามตัวคือโลภะโทสะโมหะเขารู้จักกันแค่สองตัวโมหะไม่รู้จัก ถ้าเขาพูดถึงความไม่รู้ความไม่รู้มันก็เป็นความไม่รู้ที่เป็นสภาวะธรรมอย่างอื่นไม่ใช่โมหะ พระอรหันต์เป็นคนที่กำจัดโมหะได้แล้ว แต่แน่นอน เมื่อท่านเป็นชาวต่างประเทศท่านจะไปวัดพระแก้วท่านก็ต้องถามคนเขาว่าไปทางไหน ท่านเกิดมาเมืองไทยว่างั้นเถอะถามไปทางไหนแสดงว่าท่านไม่รู้ว่าทางไปวัดพระแก้วไปไง ไอ้ความไม่รู้อย่างนี้ไม่ใช่โมหะ หรือไม่รู้ว่า เลขจำนวนเท่านี้กับจำนวนเท่านี้บวกกันได้เท่าไหร่ก็ไม่ใช่โมหะ ไม่รู้ว่าคนนั้นชื่ออะไรก็ไม่ใช่โมหะ ขอให้ทราบว่าที่ชื่อว่าโมหะ เกี่ยวกับว่าไม่รู้ตามความเป็นจริง ว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเท่านั้น เพราะว่าท่านกำหนดของท่านไว้เป็นหลักแน่นอนว่าความไม่รู้ใดที่เป็นเหตุให้สัตว์เวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏ ความไม่รู้นั้นแหละชื่อว่าอวิชชาชื่อว่าโมหะ อ่าเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้น คนไม่เรียนหนังสือไม่รู้หนังสือ อย่าไปว่าก่อนนะว่าเป็นคนมากโดยโมหะไม่รู้หนังสือ ปรากฏว่าท่านที่ละโมหะได้แล้วในสมัยโบราณไม่ได้เรียนหนังสือนั่นมี ก็มีอยู่ โดยเหตุนี้ไอ้เบื้องแรกนะครับ จะให้การปฏิบัตินั้นเป็นมัชฌิมาปฏิปทาข้อปฏิบัติของเราต้องเป็นไปเพื่อกำจัดโมหะเสียนั่นเอง เมื่อโมหะหมดไป เพราะเกิดความรู้ตามความเป็นจริงขึ้นมาขึ้นชื่อว่าของจริงไม่เป็นที่ตั้งของโลภะแน่นอนไม่เห็นมันน่าอยากได้อะไร ในที่สุดมันก็ถึงความดับไปไม่เที่ยง มันเป็นของบีบคั้นคือเป็นทุกข์ แล้วก็ไม่ได้เป็นไปอำนาจสักหน่อยอยากได้ก็ไม่ได้ไม่อยากได้ก็เกิดได้ แล้วแต่เหตุแต่ปัจจัยต่างหาก เป็นอนัตตาไม่ใช่อัตตา อย่างนี้ ถ้าเกี่ยวกับรูปกายก็เพิ่มขึ้นมาอีกอย่างก็คือว่าไม่ใช่ของงามอะไร พอรู้อย่างนี้แล้วโลภะก็ตั้งอยู่ไม่ได้ ถ้าโลภะตั้งอยู่ไม่ได้แล้วโทสะจะตั้งอยู่ได้ยังไง โทสะจะมีก็ด้วยอาศัยโลภะ เราอยากได้ไม่ได้ตามที่ปรารถนาเราก็เกิดความหงุดหงิดความไม่พอใจความเสียใจเป็นโทสะขึ้นมาอย่างนี้เป็นต้น หรือปรารถนาจะเห็นภาพที่สวยงามสวยงามงาม แต่ว่าไอ้ภาพที่ไม่สวยไม่งามน่าขยะแขยงปรากฏให้เห็นแทนเราก็เกิดหงุดหงิดนะ อ่าไม่พอใจก็เกิดโทสะเพราะฉะนั้น จะว่าไปนะ จะละทั้งโลภะทั้งโทสะได้นั้นก็ต้องกำจัดโมหะ โมหะ ถูกกำจัดไปโลภะก็ตั้งอยู่ไม่ได้โลภะตั้งไม่ได้โทสะก็ตั้งไม่ได้ต่อไปอีก แต่ไม่ใช่ฉับพลันทันทีหรอกนะครับ ต้องเห็นซ้ำเห็นซากไอ้ความจริงอย่างนี้ ไปเรื่อย เขาจึงต้องมีเวลากันใช้เวลาต่างกันเพราะบางคนปัญญากล้า บางคนก็ไม่กล้านัก ปัญญากล้าก็ใช้เวลาไม่นานปัญญาไม่กล้านักก็ใช้เวลามากกว่านั้นหน่อยก็แค่นี้เอง นี่เป็นอย่างนี้นะ ตกลงเป็นมัชฌิมาปฏิปทาตรงที่ละทั้งโลภะและโทสะ มันเป็นความจริงอย่างนั้นนะ โมหะความไม่รู้ ในสมัยก่อนไม่รู้จักถ้าพระพุทธเจ้าไม่ประกาศพระศาสนาคนไม่รู้จักแน่นอนเพราะพระพุทธเจ้าประกาศพระศาสนาแล้วคนถึงได้รู้จัก ทั้งๆที่ตนจมปลักอยู่กับโมหะ ซึ่งเป็นเหมือนความมืด ปิดบังไอ้ของจริงเสียไม่ให้เห็นตามความเป็นจริง คนที่อยู่กับความมืดมาตลอดเวลา ไม่เคยพบแสงสว่างเลยมาตั้งแต่เกิด เขาจะรู้จักความมืดไหม รู้ไหม ไม่ได้ถามว่ารู้จักแสงสว่างไหมนะ อยู่กับความมืดรู้จักความมืดไหม ไม่รู้จัก เพราะอะไร อ่าก็เพราะว่าไม่เกิดแสงสว่างมาเปรียบเทียบ พอเกิดแสงสว่างปั๊บนะ โอ้เราอยู่กับความมืดมาตลอดกาลนานโอ้ความมืดเป็นอย่างนี้ไม่เคยรู้เลย ผู้ปฏิบัติก็เหมือนกันปฏิบัติละอวิชชา ซึ่งเปรียบประดุจความมืดปกปิดสภาวะธรรมตามความเป็นจริงเสีย ข้อปฏิบัติอย่างนี้ยังสัมมาทิฏฐิอันเป็นชื่อของปัญญาให้เกิดขึ้น ทีนี้นัตถิปัญญาสมาอาภาแสงสว่างที่เสมอด้วยแสงสว่างคือปัญญาไม่มี ก็สว่างส่องให้เห็นสัจธรรมตามความเป็นจริงไปหมด ว่ามันไม่เที่ยงว่ามันเป็นทุกข์ว่ามันเป็นอนัตตาว่ามันไม่งาม พอแสงสว่างอย่างนี้เกิดขึ้นแล้วถึงได้เข้าถึงอวิชชา ซึ่งข้อปฏิบัติอย่างนี้ไม่เคยมีมาก่อนหน้าที่พระพุทธเจ้าจะทรงอุบัติเกิดขึ้นประกาศพระศาสนา เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วใครที่ไหนไม่จะรู้จัก อวิชชาหรือโมหะ เมื่อไม่รู้จักอวิชชาหรือโมหะแม้โลภะโทสะที่เขารู้จักอยู่ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้น ไม่ใช่สิ้นเชิง เวลานี้ท่านฟังธรรมอยู่จิตของท่านเป็นกุศล โลภะก็ดีโทสะก็ดีเอ๊ะไม่เห็นมันดีตรงไหนเอาเป็นว่าก็ตาม โลภะก็ตามโทสะก็ตามนะ เป็นอกุศลมันจะเกิดขึ้นมาร่วมกับกุศลของท่านไม่ได้ แล้วไม่มีใช่ไหมเวลานี้ มีอยู่ตลอดเวลา กุศลอย่างนี้ไม่ใช่กุศลที่อาจจะละโลภะโทสะชั้นนี้ได้การฟังธรรมไม่อาจจะทำให้สะเทือนหวั่นไหวได้ อย่างนี้เขาเรียกพวกอนุสัย เวลาทั้งนั่งอยู่นานๆก็นั่งลงใหม่ๆนะครับ ก็ยังไม่ปวดไม่เมื่อย ก็พอใจในอันที่จะ อยู่ในท่านี้ไปตลอด แต่เวลาที่เกิดปวดเกิดเมื่อยขึ้นมา ความยินดีในท่านั้นก็หมดไป หมดไปนะ และไปยินดีอะไรแทนยินดีในท่าอื่นที่จะเปลี่ยนต่อไปอีก นะไอ้ความรังเกียจท่าเก่าที่มีกระปวดเมื่อยอยู่มันเป็น โทสะ ไอ้ความไม่ยินดีนะ ไม่ยินดีในท่าเก่าที่ปวดเมื่อย แต่ความยินดีในท่าใหม่ที่จะเปลี่ยนอย่างนั้นเป็นโลภะ มีครอบงำอยู่ตลอดเวลาอย่างนี้ก็เรียกว่าอนุสัย ต่อให้ได้สมาบัติแปดสมาบัติเก้าสูงส่งสักแค่ไหนก็ละไม่ได้กิเลสชนิดนี้มีติดตัวฤาษีไปตลอดนั่นแหละ เป็นอย่างนี้ ถ้ายังไม่เข้าใจจิตชนิดนี้ดีนะครับก็อุปมาให้ฟังก็ได้ ทั้งเนื้อทั้งตัวของท่านเป็นที่ตั้งของโลภะโทสะตลอดเวลา ท่านรู้ไหมว่าตาทั้งสองของท่านนะท่านยินดีรักมันเสียนักหนา ถ้าไปตอบว่ารู้สิ ขอให้ทราบว่าตอบไปตามไหวพริบปฏิภาณเท่านั้น แต่ไม่เคยรับรู้เลย จริงๆรักใคร่ยินดีเสียนักหนานะ จริงๆครับ แต่ว่าความยินดีแม้มากมายความรักแม้มากมายเราก็ไม่ถึงกับเอามือเอาไม้มารูปตาก็เรา ตาเอ๋ยแกมีกุปการะคุณซะจริงๆถ้าหากว่าแกบอดไปเสียแล้วฉันจะทำยังไงเนี่ย ฉันสำเร็จในหน้าที่การงานเรียนหนังสือได้ดี ได้เห็นโลกที่มันสวยงามก็เพราะอาศัยแกนี่แหละขอบใจนะตาเอ๋ยว่าแล้วก็โลภโลภกำกำไม่เห็นมีใครทำอย่างนี้สักคน ก็แสดงว่าไม่รักใช่ไหม เรา แล้วรู้ได้ยังไงว่ารัก อ่ะลองบอดไปสักข้างเสียไปสักข้างดิอย่างนั้นแหละถึงจะรู้สึก ว่ารักเสียนักหนา พอบอดเสียสักข้างแล้วไอ้ข้างที่เหลือเป็นยังไงคราวนี้แม่ระวังแจเลยอย่าให้เกิดอะไรขึ้น <laughs> ทั้งเนื้อทั้งตัวของเราแขนเราขาเรา รักหมด เป็นที่ตั้งของโลภะ เพราะเป็นที่ตั้งของโลภะคือความรัก ก็เลยเป็นที่ตั้งของโทสะด้วยพอสิ่งที่เป็นที่รัก วิบัติทำลายไปเห็นไหม เราก็เกิดเศร้าโศกเดือดร้อนเสียใจเป็นบทบาทของโทสะ ความยินร้ายทั้งนั้น เป็นอย่างนี้นะครับ ทำไมจึงรักละอัตภาพเรา รักตัวถึงได้กลัวตายเขาว่าอย่างนั้นไอ้รักนั่นก็คือโลภะไอ้กลัวก็คือโทสะ แล้วทำไมถึงรัก ก็เพราะว่าเล็งเห็นแต่ว่าเป็นสาระ เกี่ยวกับว่าเที่ยงเกี่ยวกับว่าเป็นสุขเกี่ยวกับว่าเป็นอัตตาเกี่ยวกับว่างาม บางคนบอกว่า ถ้าหากว่าคนที่เกิดมาไม่งามขี้ริ้วขี้เหร่นะ เขาก็ไม่มีอะไรนะ ไอ้ความเห็นคลาดเคลื่อนว่างามนะสิ เพราะเขาขี้เหร่ ที่ไหนได้นะ คนที่ไม่งามนะนะครับเดือดร้อนเกี่ยวกับความงามตลอดเวลา แต่เขางามอยู่แล้วเขาไม่เดือดร้อน พยายามโดยประการต่างๆที่จะให้มันงามขึ้นมา อัดก็แล้วฉีดก็แล้วผ่าก็แล้ว <laughs> อะไรต่ออะไรโดยประการต่างๆเสียเงินเสียทองมากมาย เห็นแก่ความงาม นั่นคือความสำคัญคลาดเคลื่อนเพราะเหตุที่ไม่รู้ความจริงว่าธรรมชาติของธรรมะมันก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละ ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาแล้วก็ทั้งไม่งาม พอกำจัดโมหะ ความไม่รู้ไปได้เพราะด้วยอาศัยความรู้อย่างนี้ความมืดถูกกำจัดไป เพราะแสงสว่างอันนั้นนะครับคราวนี้ โลภะก็ตั้งอยู่ไม่ได้โทสะก็ตั้งไม่ไม่ได้ข้อปฏิบัตินั้นนะครับ ชื่อว่ามัชฌิมาปฏิปทา จับตั้งแต่การเจริญสติปัฏฐานนั่นเดียว ที่จริงอริยมรรคมีองค์แปดนะก็คือเจริญสติปัฏฐานนั่นแหละมาก่อน แต่ว่าคราวนี้เป็นวาระสุดท้าย พูดง่ายๆว่าประสบความสำเร็จ พักยี่สิบนาทีครับ